ครับก็สรุปนะครับคุณผู้ชมครับว่าคันตรงไหนเกาตรงนั้น มีปัญหาตรงไหนปิดตรงนั้น ปิดเป็นจุดๆไปนะครับ อันนี้ก็คิดว่าหลายคนก็คงจะรับได้นะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าแน่นอนนะครับ เรื่องของ มาตรการที่ออกมานะครับ ยังมีกรณีที่การระบาดกันเยอะๆคราวนี้เนี่ยซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่ปรากฏชัดแล้วนะครับว่า มันเป็นเชื้อสายพันธุ์อังกฤษ นะครับเป็นเชื้อสายพันธุ์อังกฤษ ซึ่งก็เป็นที่สงสัยกันว่าคุณหมอยงก็สงสัย นี่ผู้เชี่ยวชาญนะ วันนี้กระทรวงสาธารณสุขก็สงสัยว่าสายพันธุ์อังกฤษ ซึ่งเราเฝ้าระวังมันมาโดยตลอด เดิมทีเนี่ยระบาดปีที่แล้วเนี่ย จากจีนใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อมาก็จากพม่าใช่ไหมครับ รอบสองนี่จากพม่าสายพันธุ์จี นะครับจากพม่าพม่าจากไหนมาจากอินเดียอินเดียมาพม่า แล้วก็เข้ามาระบาดรอบสอง นะครับ แต่คราวนี้เนี่ย กลายเป็น สายพันธุ์อังกฤษ ในโลกนี้เนี่ยเอาหลักๆนะมีอยู่ไม่รู้กี่สายพันธุ์เยอะไปหมดตอนนี้ที่มันกลายพันธุ์เนี่ยไวรัสตัวนี้มันกลายพันธุ์ แต่ที่เราเฝ้าระวังคืออะไรครับอังกฤษ เพราะมันระบาดแรง เร็ว นะครับระบาดแรงเร็วทีมงานขอตรงนี้ขึ้นมาดูหน่อยก็แล้วกันนะครับตัวเลขของโลกวันนี้ครับตัวเลขของโลกนะขึ้นตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ตัวเลขของโลกเนี่ยวันนี้เนี่ย133,688,126 คน ติดเชื้อวันเดียวเนี่ย651,878นี่กลับมา 600,000 อีกแล้ว2 วันล้าน นี่ไม่ถึง2 วันล้านนี่วันนี้ 650,000นะครับแล้วเรา ดูที่ประเทศ สหรัฐอเมริกานี่ 75,000 บราซิล 90,000 อินเดียนี่ 126,000 ฝรั่งเศสนี่ไม่มีตัวเลขวันนี้ นะครับแล้วก็อังกฤษเนี่ย 2,763 อังกฤษนี่เขาฉีดวัคซีนมากที่สุดใน ยุโรปนะครับตัวเลขเขาจึงคุมได้เยอะ ส่วนฝรั่งเศสนั่นก็โอ้โหบางวันก็ 60,000 กว่านะครับเพราะว่า ฝรั่งเศสกับเยอรมันเนี่ยอันนี้กล้ากล้ากลัวกลัวไม่ค่อยกล้าฉีดวัคซีน นะครับเพราะว่าเรื่องผลข้างเคียงเขากลัว นะครับก็เลยทำให้เขาระบาดกันเยอะแต่อังกฤษนี่คือฉีดวัคซีนมากที่สุด แล้วสายพันธุ์ของอังกฤษเนี่ยแหละที่ให้คุณผู้ชมได้ดูตรงนี้เนี่ยสายพันธุ์ของอังกฤษเนี่ยมันระบาดเร็ว เราระวังหลายประเทศระวังญี่ปุ่นเขาก็ระวังสายพันธุ์อังกฤษเราก็ต้องระวัง และอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เราระวังมากที่สุดคือสายพันธุ์แอฟริกา เนี่ยสองสายพันธุ์เนี่ยครับ แล้วเราก็เจอทั้งสองสายพันธุ์นี้ในประเทศไทยที่มีคนไทยหรือต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทย เราเจอทั้งสองสายพันธุ์ แต่ว่าเจอกันอยู่ใน state quarantine ที่เราคุมมันอยู่ ทีนี้คำถามเวลานี้ก็คือว่า แล้วมันหลุดออกมาจาก state quarantine ได้อย่างไร หรือมันมาอย่างไง นี่แหละครับที่วันนี้เนี่ยที่กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็บอกให้ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไปสืบค้นไปหา คือตอนแรกไปหายืนยันว่ามันใช่สายพันธุ์อังกฤษใช่ไหม วันนี้ไม่ต้องบอกว่าใช่ไม่ใช่ เพราะคุณหมอยงแกพูดชัด ว่าแกตรวจนักเที่ยวที่ทองหล่อเนี่ยที่เอกมัยทองหล่อนักเที่ยวเนี่ย24 คนเนี่ยทุกคนสายพันธุ์อังกฤษหมด และเจอเชื้อในคอนี่เยอะมาก แล้วก็ไม่ป่วย เจอเชื้อเยอะแต่ไม่ป่วยจึงแพร่เชื้อได้เยอะได้มาก อันนี้สายพันธุ์อังกฤษชัดเจน